กลับเข้ามาครับผมยังอยู่กับคุณสมชายแสวงการอดีตสมาชิกวุฒิสภาเอาล่ะคุณสมชายบอกว่าถึงวินาทีนี้เห็นคุณทวีเป็นแบบนี้ เห็นห้องชั้นสิบสี่ตามที่บอกว่าลงไปถ่ายคือทุกอย่างมันค้านสายตาหมดคุณสมศักดิ์ก็ยังคงไม่สะดุ้งสะเทือน
ครับ ไม่ไม่ใช่คุณสมศักดิ์ไม่ใช่คำสั่งมันมาอย่างนั้น คำสั่งของทีมที่เขาประชุมกันอยู่หลังไมค์เนี่ยนะ ก็อวยนายใหญ่กันว่าเฮ้ยสู้สู้เต็มที่เพราะออกไปไม่ได้แล้วตอนนี้ต้องสู้
เดี๋ยวโทษทีแฝงตัวไปอยู่ในนั้นเหรอทำไมรู้ว่าเขาสั่งกันอย่างนั้น
ก็นักตุ๊กเจียกตุ๊กแกก็มีบ้าง
อ่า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 
<laughs> ก็ก็ไม่เป็นไรก็วิธีการสู้ก็คือก็ดูจากสีหน้านายกแล้วกัน
ฮะ
<laughs> ที่ออกมาสู้เนี่ย
ฮะ อ่า
คือสู้เห็นเห็นดีอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งเนี่ยคำสั่งศาลเขียนว่านัดพร้อมหรือไต่สวนสิบสามมิถุนาความหมายคือคุณทักษิณต้องไปศาล ถ้าไม่ไปศาลเนี่ยต้องมีเหตุอันสมควรที่ศาลเชื่อ ว่ามาไม่ได้เช่นผ่าตัดเช่นออกนอกประเทศแต่ถ้าคุณทักษิณไม่มาศาลศาลไม่เชื่อนะออกหมายจับเลยนะ คำสั่งศาลชัดเจนมาก นะครับ สองคือเมื่อออกไปกาตาร์ไม่ได้เอาละจะไปพบทรัมป์หรือไม่พบทรัมป์ทรัมป์ก็ไม่ได้เชิญเนี่ยมันก็ทำให้มาสู่ประเด็นที่สองว่าเฮ้ยออกข้างนอกไม่ได้แล้วทำไงก็ต้องไปศาลไปศาลทำไงก็ต้องสู้สู้แล้วทำไงต่อเมื่อแพทยสภาเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งพูดในสภาว่าให้รอผลมติแพทยสภาและให้ยอมรับนะวันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเชื่อมั่นมากเลยเพราะเชื่อมั่นว่ามติแพทยสภาจะ บอกว่า
เป็นคุณกับพ่อเขา
เป็นคุณแล้วผมรู้สาเหตุด้วยรู้ชื่อคนด้วยที่ไปวิ่งทำอะไรเนี่ยครับก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ประสิทธิ์วัฒนาภาและแพทยสภาทุกท่านที่ผมเคารพ คณบดีทุกท่าน เจ้ากรมการ แพทย์ทั้งหลายทหารบกทหารเรือยกเว้นตำรวจเพราะไม่ได้ลงมตินะ ก็มีอยู่ สามสี่ คนที่ยังอยู่หน่วยราชการสาธารณสุขเนี่ยที่ลงมติอีกแบบหนึ่งที่เหลือเนี่ยลงมติเกือบเอกฉันท์
มาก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 
ถูกต้องอย่างที่อาจารย์ประสิทธิ์ว่า เพราะคณบดีทุกท่านคือครูบาอาจารย์ของแพทย์ทั้งประเทศ คำถามว่าถ้าท่านเห็นเอกสารสามร้อยหน้าซึ่งเป็นแค่ nursing note ไม่มีอาการวิกฤตใดๆผมย้ำนะไม่มีอาการวิกฤตใดๆนะยกเว้นผ่าไหล่สี่รูที่พูดเนี่ยวันหนึ่ง ผมจะส่งเอกสารนี้ไปที่ศาลถ้าศาลท่านนัดไต่สวนผมจะเบิกเอกสารนี้ส่งศาลเองนะครับ ว่ามันมีหลักฐาน บอกนิดหน่อยก็ได้หลักฐานทางยา หลักฐานการ MRI หลักฐานอะไรพวกนี้มันคือตัวบอกว่าป่วยหนักไม่หนัก คุณต้นป่วยหัวใจวายอ่ะมันต้องทำไงปั๊มหัวใจฉีดยากระตุ้นยาพวกนี้ไม่มีอยู่ในใบรายงาน
อืมเข้าใจแล้วคือมันเป็นเอกสารที่หายากที่สุดในโลกนะคุณรู้ใช่ไหม
ซึ่งผมไม่มีแต่ว่าแพทยสภาได้ไปแล้ว
เข้าใจเอาล่ะแต่ทีนี้เข้าเรื่องเลยขออนุญาตต้องถามแบบนี้ว่าทั้งหมดทั้งปวงที่ฝ่ายไม่ชอบคุณทักษิณหรือฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการของคุณทักษิณเนี่ย กำลังคาดเดาแบบนี้แต่เชื่อไหมครับนอกจากข่าวที่บอกว่าเฮ้ยคุณทักษิณไม่มีทางติดคุกหรอก อะไรก็ต้านไม่อยู่เพราะมันเดิมพันถึงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสามารถจะบันดาลคุณบันดาลโทษให้เลยอ่ะ
ก็ ผมว่าทั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัจจุบันเนี่ยตามกฎหมายใหม่ ตามที่ท่านทำงานนะ ไม่ไม่ค่อยได้อิงการเมืองเท่าไหร่มากนักแม้นะแม้แต่ว่าจะมีตำแหน่งของแพทย์เนี่ยที่จะเป็นรองผบตร
นี่แหละ คือคือคุณผู้ชม
<laughs> และอาจจะเป็นผบตรได้ด้วยนะ
มีข่าวลืออย่างนี้ข่าวลือนะว่า
ข่าวลือข่าวลือ
บำเหน็จในการช่วยเหลือครั้งนี้ ขยับขึ้นไปเป็นผู้ช่วยแล้วเดี๋ยวจะขยับไปเป็นรองแล้วขยับไปเป็นผบเลยจริงไหม
ผบเนี่ยมันก็เป็นความใฝ่ฝันของทุกคนอย่าว่าแต่ตำรวจจบโรงเรียนนายร้อยเลยตำรวจจบนิติศาสตร์ก็อยากเป็นหมอก็อยากเป็นบ้าง
ข่าวลือนะข่าวลือจากหมอมาเป็นผู้ช่วยจากผู้ช่วยจะไปเป็นรองก็จากหมอมาเป็นผู้ช่วยอีก
หมออีกคนจะขึ้นมาเป็นผู้ช่วยแทน
ก็ใช่ไง
อ่าเนี่ยนี่คือขบวนการ
อ๋อ เขาถึงไม่กลัวคุณไงโหเขาตอบแทนกันแบบนี้
เดี๋ยวรอดูผบ.ต่ายเขาสั่งสอบเอาจริงก็เปล่าสอบแล้วเนี่ยต้องเอาออกจากตำแหน่งก่อนนะต้องให้ไปอยู่ข้างนอกนะถ้าเอาลุกออกจากเก้าอี้นะ รับรองได้ภาพที่คุณต้นหาไม่เจอเนี่ย จะปรากฏ
เอกสารที่หายากที่สุดในโลก
จะหาจะเจอจะเจอรับรองได้ว่าจะเจอเขาซุกกันเก็บอยู่ตอนนี้แต่ว่า
อ่าอ่า อ่า
มันเริ่มหลุดออกมาแล้ว มันหลุดไปที่ผมหลุดไปที่แพทยสภาหลุดไปที่ต่างๆแล้ว
แต่มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับเราพูดก่อนทั้งหมดนี้มันเป็นข่าวลืออ่า
อ่าเราไม่ต้องไปเอ่ยว่าเป็นใคร อ่า
ปู่พูดแค่นี้เขาก็รู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
ก็ขึ้นอยู่วันนี้แพทยสภาเขาฟื้นความเชื่อมั่นศรัทธาของแพทยสภาแล้ว ศาลกำลังฟื้นความศรัทธาของศาลในเรื่องวันที่สิบสามมิถุนาที่คุณชันชัยกับพวกผมไปยื่นนี่แหละสถาบันตำรวจ ในฐานะผู้ในฐานะรองประธานกรรมาธิการพิจารณาพรบปฏิรูปตำรวจนะผมอยากเห็นตำรวจ ฟื้นความศรัทธาเพราะเรื่องของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจจะอ้างว่าไม่ส่งเวชระเบียนได้เนี่ย หนึ่งเนี่ยนะผบตรมีส่วนรับผิดนะ ถ้าศาลไต่สวนแล้วมีพบว่าการไม่มอบเอกสารบางอย่างเนี่ยผบตรไม่ควบคุมอย่าลืมว่าคนคุมผบตรชื่ออะไรอุ๊งอิ๊งนะ เสร็จจากชั้นสิบสามชั้นสิบสี่คดีนี้ไปอีกระยะหนึ่งอุ๊งอิ๊งจะโดนหนึ่งห้าเจ็ด
โดนได้ยังไงเมื่อวันอังคารดิฉันมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณพ่อก็ออกจากโรงพยาบาลตั้งนานแล้วนะคะ
ปัจจุบันเขาสอบอยู่ไหมอะแล้วเขาเลิกสอบไปแล้ว
สอบอยู่
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกอยู่ไหมอะคุณอุ๊งอิ๊งคุมรัฐมนตรียุติธรรมคุณทวีหรือเปล่าล่ะ
แต่คุณพ่อออกจากโรงพยาบาลไปหลายเดือนแล้วนะคะ
ไม่เกี่ยวความผิดมันเกิดขึ้นต่อเนื่องอยู่ยังไม่จบ
อ๋อ
เขาเรียกเอกสารเวชระเบียนทำไมส่งไปสามร้อยหน้าผมบอกคุณต้นนี้ถ้าป่วยวิกฤตดังนี้ผมถามจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลหลายแห่งคณบดีที่เป็นเพื่อนหลายคนนะในอดีตนะ ถ้าป่วยวิกฤตหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันจะมีเวชระเบียนกี่วัน
วัน
กี่แผ่น
เอาง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม ตีซะว่าสองชั่วโมงทีก็แล้วกันที่เขามาตรวจเพราะคุณวิกฤตนี่
ใช่ ใช่ครับ
จริงๆวิกฤตมันต้องตรวจมากกว่านั้นนะเอาเอาแค่สองชั่วโมงวันหนึ่งสิบสิบกว่าที
ครับ ก็เบ็ดเสร็จเขาเอางี้อาจจะ
ต้องเป็นเป็นพันๆน่ะ
ไม่ต่ำกว่าสี่ถึงหกพัน
อ่าเป็นหลายพันหน้าอ่า
อ่าไม่ต่ำกว่าสี่ถึงหกพันใบ
อ่า
ถ้าวิกฤตมากนะเจียนตายเลยโอ้โหปั๊มหัวใจก็
อ่าเพราะว่ามันต้องให้ยงให้ยาสารพัดเออ
ร้อยแปดสิบเอ็ดวันนะผ่าหัวใจอะไรว่าไปนะซึ่งมันไม่มีเลยอะไม่มี
คนมันจะวิกฤตทีละเป็นร้อยแปดสิบวันเหรอ
มีแค่เจาะสี่รูผมยืนยัน <laughs> ที่ไหลที่เหลือไม่มี
อ่าอ่าอ่า
มันจึงเกิด nursing note แค่สามร้อยใบ แล้วเขียนแค่เนี้ย กายภาพ กายภาพกายภาพนี่ให้ยานวด <laughs> พาเดิน
อืมอืม
อะไรแค่เนี้ยผมบอกแค่เนี้ย
อ่ะ อ่ะแต่ทีนี้มันก็มีคำถามอีก คุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ
ครับ
พูดออกมาบอกว่า กรณีของการไต่สวนเนี่ยเผลอๆนะได้ผลเสร็จแล้วมันจะเป็นการเตะหมูเข้าปากหมาก็คือประเด็นแรกคุณทักษิณไปนอนบ้านใส่กำไล
คือ
อี เอ็ม อะไรก็ว่าไปผมมาเพิ่มให้ประเด็นที่สองเลยนะเตะหมูเข้าปากหมาเลยคืออาจจะได้ผลดีกับพรรคการเมืองอื่นนะคุณสมชาย
ก็อย่าไปกลัวการเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้มันความถูกต้องมันสำคัญที่สุด นะเพราะเรื่องที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดในบ้านในเมืองต้องแก้ไขวันนี้บ้านเนี่ย เรากำลังจะพังโดยไม่รู้แล้วนะมันคล้ายๆตึกสตงจะถล่มนะโดยไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุปูน เหล็กแบบคนคุมงานก่อสร้างหรือโทษกันไปโทษกันมา ที่มีปัญหาเพราะ หน่วยราชการไม่ทำหน้าที่ฝ่ายบริหารไม่ทำหน้าที่องค์กรอิสระไม่ทำหน้าที่ แล้วเรากลัวความเปลี่ยนแปลงเหรอครับ เราถึงไม่ยอมตรวจเตะหมูเข้าปากหมา ผมยืนยันนะครับมีผู้ใหญ่ถามผมเฮ้ยคุณสมชายจะไปทำให้แดงกับส้มเหลืองอะไรผมไม่ใช่เลยถ้าความถูกต้องไม่มีนะประเทศนี้ไปไม่ได้นะอันนี้หนึ่งนะสองถ้าจะเตะหมูเข้าปากหมาผมเชื่อคุณนิพิษเนี่ยออกมาดักทางเหมือนกัน เมื่อกี้เหมือนคุณสุรนันท์บอกว่าจะไปจะไปอยู่ตามกฎกระทรวง
คือคุณนิพิฏฐ์เขาไม่ได้เอาใจช่วยหรอกเขาดักไว้ก่อน
เออถูก ก็กฎกระทรวงเนี่ยมันออกมาแล้วมันออกมาเดือนมีนาคมเห็นแล้วแต่ผมก็บอกแล้วว่ามันเข้าไปอย่างนั้นไม่ได้ต้องกลับเรือนจำก่อนถ้าใช้อำนาจส่งไปเลยนะ
อ่า
สองประการหนึ่งคือต้องตัดสินว่าคุณทักษิณผิดก่อน อยู่หรือไปยังไม่รู้นะผิดก่อนผิดแล้วเนี่ยต้องไปไหนก่อนต้องกลับเรือนจำก่อน ทีนี้ต้องวัดใจ ว่าถ้าผิดแล้วเนี่ยจะยอมได้ได้คิดว่าไปอยู่บ้านจันทร์สองล่าหรือว่ากลับเข้าเรือนจำ วันนั้นศาลจะสั่งเอง
คือณขณะนี้ถ้าในในมุมมองของคุณสมชาย คุณทักษิณไม่มีสิทธิ์จะเลือกทาง
ถูก
ณขณะนี้ศาลฎีกา คดีอาญานักการเมืองจะเป็นผู้สั่งตามสมควร
ถูก ถูกต้องโดยใช้หลักกฎหมายเป็นตัวตั้ง
ฮะ
แล้วพิสูจน์ข้อเท็จจริงไปตามการไต่สวนที่ปปชขณะนี้เร่งเอกสารแล้วนะเร่งสอบ เอกสารจากโรงพยาบาลตำรวจแล้วปปชไปศาลเนี่ยไม่ใช่ไปฐานะโจทก์อย่างเดียวนะศาลอาจจะเรียกปปชให้ที่คุณมีมติเอกฉันท์ตั้งกรรมการเต็มคณะสอบไปถึงไหนขอผลที่ศาลสองเรียกอัยการอ่ะอัยการบอกยังไม่มีอะไรก็ว่าไปแต่คุณทักษิณเป็นจำเลยจะต้องให้การว่าตกลงคุณป่วยอะไรบ้าง
เอาเพราะตัวคุณเองอ่ะคุณต้องรู้
ไปศาลเนี่ยต้องบอกศาลแล้วนะตกลงป่วยเป็นอะไร
อ่า
อ่าวันนั้นตกใจเพราะว่าเข้าเรือนจำไปแล้วเครียด
อ่า
ความดันตกอะไร
เส้นโลหิตจะแตกอะไรเงี้ยอ่า
อะไรก็ว่าไปนะก็ให้ได้นะอ่ะผมก็ยืนยันว่าใครก็มีสิทธิ์เพราะอยู่ๆเข้าเรือนจำไปเฮ้ย
มันเครียดอ่ะ
มันเครียดอ่ะอยู่ๆห้องที่ขยายไว้ห้าห้องมันมันเป็นห้องขังนะ
อ่า
<laughs> แล้วแล้วมันแปดปีนะมันไม่ได้อย่างนั้นยังไม่รู้หนึ่งปีนะมันแปดปีมันก็ตกใจอ่ะธรรมดาก็เครียดก็ส่งโรงพยาบาลแต่ว่าข้ออ่อนคือผมมาจับ
รู้อีก อ่าถูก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 
Google ดูก็ได้นะ เมื่อกี้จับก่อนมานะถ้าจากราชทัณฑ์ เรือนจำเนี่ยไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช้เวลาสองนาที มาโรงพยาบาลตำรวจใช้เวลากลางกลางคืนอ่ะยี่สิบสองนาทีอาจจะได้แต่กลางวันเนี่ยสี่ สามสิบกว่านาที
ยี่สิบสองนาทีนี้ต้องตีนผีด้วยนะ
ใช่ใช่ความจริงคือต้องส่งไปที่ปฐมพยาบาลที่อ่าอันนี้คือจุดอ่อนที่โรงพยาบาล
อ๋อ อ่าที่ราชทัณฑ์ก่อน
ที่ราชทัณฑ์ อ่าแล้วถึงค่อยส่งตัวซึ่งยืนยันว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์มีขีดความสามารถมีห้าร้อยเตียงตึกเก้าชั้นมี ซี ที สแกนมีอะไรหมดครบรักษาได้
คือคุณลัดขั้นตอนเอาง่ายๆเลยพูดตรงๆถ้าถ้าถ้าจะสู้กันมันสู้กันด้วยพยานหลักฐานและเอกสารแน่นอน
อ่า ครับ ครับ
แต่เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตพักอีกทีแต่หลังพักกลับมา
ครับ
แต่ดูเหมือนว่าสัญญาณสู้มันไม่ใช่แค่เชิงการเมืองครับเชิงนโยบายก็เอานะบอลกรกฎาคมก็เอานี่ล่าสุดมา G Token
G Token Digital Coin
อึ้งกันเป็นแถบเดี๋ยวกลับมาครับกลับเข้ามาครับคุณสมชายครับแต่สัญญาณสู้มันไม่ได้มีแค่นี้นะไม่ได้มีแค่หมอไม่ได้มีแค่อะไรอย่างนี้นะสัญญาณสู้ กรกฎานี้ Entertainment เอาแน่นอน นี่เมื่อวานซืน G Token ของใหม่มาอีกแล้วมันดูเหมือน เร่งยังไงก็ไม่รู้อะ
ก็ รัฐบาลทำเรื่องที่ได้ประโยชน์กับชาวบ้านตรงไหนสักเรื่องไหมผมตั้งคำถามตั้งแต่คุณเศรษฐามาคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นโยบายแก้ปัญหาเศรษฐกิจจนราคาพืชตกต่ำที่สุดในประเทศไทยเนี่ยเหลือโลละบาทสองบาทขายกันไม่ได้เนี่ย เศรษฐกิจปากท้องลำบากมากเลยนะ แต่จะทำแค่หนึ่งแจกเงินซึ่งผิดกฎหมายนะผมไปยื่นดำเนินคดีไปแล้ว
ครับ
สองคือ จะทำไอ้เหรียญ digital coin ไปกลับไปดูเรื่องเหรียญต้นไม้ประชาธิปไตยต้นไม้ไอ้เนี่ยของเพื่อไทยเขาเนี่ยนะซึ่งดร.โอรานเขียนไว้เนี่ยนะยังเป็นเรื่องนี้อยู่นะ สามก็คือบ่อนคาสิโนซึ่งไอ้พวกมาเก๊าลาสเวกัสเนี่ยมันกำลังจะย้ายฐานกับกลุ่มทุนเทากลุ่มทุนเทาของสิงคโปร์ที่อยู่ในฮ่องกงย้ายมาที่เมืองไทยจนสีจิ้นผิงไม่แวะเมืองไทย สองวันก่อนผมต้องอธิบายกับทางจีน เพราะว่านี่คนจีนหายหมดเลยเพราะเพราะไทยจะทำคาสิโนโอเคนี่คือบ่อนและที่สำคัญนะ เอาการท่าเรืออันเดียวก่อนนะยังไม่รวมอีกเจ็ดแห่งนะ การท่าเรือคลองเตยเนี่ยจะเอาที่เก้าร้อยยี่สิบสี่ไร่ไปทำ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้นคิดว่าเท่าไหร่
โถ
เก้าสิบสองไร่
บอลนะ บอลนะตึกห้าชั้นก็พินาศวอดวายแล้วเราพูดกันตรงๆแต่ทีนี้
อ่า
ปรากฏว่า คนที่เขาฉลาดพอเขาบอกเฮ้ย ดอกแรกบ่อนคาสิโน
ครับ
เป็นที่ฟอกเงินนะ
ใช่
แล้วดอกต่อมา G Token มันเกี่ยวพันกันแน่นอน
คืออย่างนี้มีกฎหมายฉบับหนึ่งเข้าสภาเข้าครม.ไปแล้วไปอยู่กฤษฎีกาเรียกพรบศูนย์กลางประกอบทางการเงิน อำนาจนั้นเนี่ยจะแยกอำนาจออกจากแบงก์ชาติโดยให้กระทรวงการคลังรัฐมนตรีคลังเป็นประธาน แล้วก็เอาผู้ว่าแบงก์ชาติไปเป็นกรรมการและคนอื่นๆเป็นกรรมการหมด กำหนดเงินประเภทต่างๆขึ้นมาได้ รวมถึงเงินดิจิทัลช้าๆนะ เดิมเนี่ยธนาคารชาติเป็นคนกำหนดควบคุมแบงก์ชาติควบคุมเงินทั้งหมดมีพันธบัตรทั้งหลายพันและเงินตราแบงก์ชาติมาตราสี่กำหนดได้หมด จะแยกกฎหมายออกเป็นสองฉบับ
ครับ
ดิจิตอลทั้งหลายไอ้โทเค็นเนี่ยเป็นตัวที่สองที่จะไปประกอบร่าง กับคาสิโนประกอบร่างกับพรบศูนย์ธุรกิจการเงินทั้งสามตัวคือเรื่องเดียวกัน
คือมันต่อแขนต่อขากันขอบพระคุณมากผมเคยจุดประเด็นในรายการแล้วรอคนมาคุยคุณผู้ชมครับพระราชบัญญัติที่ว่าเนี่ย
ใช่
ผ่านขั้นตอนแรกไปแล้วด้วยนะ
อยู่ในกฤษฎีกา
และเป็นพระราชบัญญัติที่แยกอำนาจของธนาคารแห่งประเทศไทยออกไปเลยนะ
ใช่
รัฐมนตรีคลังจะใหญ่มาก
แล้วรัฐมนตรีคลังมาจากไหน
รัฐมนตรีคลังก็มาจากรัฐบาลสิ
นักการเมืองนักการเมืองเพราะฉะนั้นถ้า พรรคเพื่อไทยหรือพรรคไหนก็ตามเป็นเป็นรัฐมนตรีคลังก็ออกเหรียญได้เลย
ฮะเอาเอาคร่าวๆเอาเอาแค่คร่าวๆให้คุณผู้ชมฟังนิดเดียวก่อนว่า G Token นะขณะนี้ที่รัฐบาลบอกว่ามันจะทำให้ประชาชนได้เรียนรู้นู่นนี่สารพัดผมถาม สามสี่ คำถามพอหนึ่งนี่คือการกู้เงินโดยที่พยายามจะไม่บอกว่ารัฐบาลกู้พยายามจะแอบเอาไว้ถูกไหม
คือตอนนี้เพดานเงินกู้ของรัฐบาลเนี่ยเกือบเต็มหมดแล้ว แต่อันนี้เป็น step หนึ่งในการทดสอบระบบต่อไปเดี๋ยวจะให้มีรัฐวิสาหกิจปตทการไฟฟ้าอะไรก็ออกไอ้ บิตคอยน์แบบเนี้ย
ฮะ
เพราะนั้นเป็นการทดสอบประเดิม ห้าพัน ล้าน
ห้าพันนี่คือจิ๊บจิ๊บนะครับคุณ
เดี๋ยวออกไปอีกหลายแสน
อ่ะโอ้ย ขอให้มันมาก่อนเถอะ
ถูกแล้วจะบอกให้เลยว่าทำไม ประเทศในโลกนี้ ถึงไม่ใช้ ไอ้คอยเหล่านี้เป็นเงินของรัฐบาลประเทศที่ใช้แล้วนะเวเนซุเอลา
ฮะ
วันนี้เงินหายไปสิบสี่ล้านเท่า
อืม
เงินสิบสี่ล้านเรียกจำนวนเหรียญของเขาอะนะซื้อไก่ได้หนึ่งตัว
ฮะ
ประเทศไทยเนี่ย เงินคอยเหล่านี้พวกบิตคอยทั้งหลายเนี่ยมันหาต้นหาเขาเรียกต้นทางไม่เจอ เพราะฉะนั้นเป็นเงินค้ายาเป็นเงินค้าอาวุธเป็นเงินยาเสพติดเป็นเงินพนันออนไลน์จะซ่อนอยู่ในนี้ได้หมด ทีนี้เบื้องต้นไอ้นี่มันแค่ step one สำหรับทำให้เป็นดูก่อนแต่ที่เหลือจริงๆคือจะทำ stable coin ซึ่ง
ฮะ
ซึ่งไปคุยไว้กับหลายประเทศแล้วแล้วก็จะไปประกอบร่างกับพรบ ไอ้ศูนย์กลางทางการเงินประกอบร่างกับคาสิโนซึ่งคาสิโนเนี่ยไม่ได้สร้างรายได้แล้ว วันนี้ที่มันซ่อนกันอยู่คือเป็นแหล่งฟอกเงิน
อ่าคุณผู้ชมจะเห็นเลยล่ะกรอบของมันเนี่ยชัดแล้วล่ะว่า หนึ่ง สอง สามมันจะสอดคล้องกันส่วนคำพูดที่บอกว่าโอ้ยจะมาให้ประชาชนรายได้น้อยเลือกดีกว่าไปซื้อพันธบัตรซึ่งเข้าถึงยากคนก็บอกคุณก็ไปลดขั้นตอนซื้อพันธบัตรสิ <laughs> ก็จบแล้ว
คือเมืองไทยเคยทำอินทนนท์คอย เหรียญอินทนนท์ของแบงก์ชาติแล้วก็หยุดไป จีนก็ทำนะหยวนคอยก็หยุดไป
ฮะ
แล้วทำไมเขาไม่ใช้กันล่ะแล้วนายกบอกว่าประเทศไทยทำดิจิตอลเนี่ยนะ รับรองต่างชาติตะลึงค้างเลย
อ่า
ตะลึงสิครับว่าคุณอยู่ๆคุณจะตามเวเนซุเอลาไปทำไม
อ่า
นอกจากคุณมีผลประโยชน์ทับซ้อน
ฮะทีนี้เอาล่ะกลับเข้ามาด้วยเวลาจริงๆคนก็เลยสงสัยอย่างนี้ย้อนกลับไปชั้นสิบสี่ ถ้าเป็นอย่างที่คุณสมชายว่าสมมุตินะ
ครับ
จะต้องมีมติสิบสามมิถุนายนหรือไม่ก็ใกล้ๆนั่นน่ะเอ๊ะทำไมดูมั่นใจจังดันทุกอย่างเข้าต่อเหมือนรัฐบาลจะได้อยู่ต่อเออ
ก็คิดว่าถ้า สามารถสู้ได้ แล้วไม่ติดคุกไปนอนบ้านจันทร์ส่องหล้าก็ได้ก็ก็เป็นแล้วแต่คุณทักษิณจะคิดผมผมอาจจะมองอีกมุมหนึ่งไม่ได้มีอคติถ้ามุมมองในแง่กฎหมาย ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งยังอยู่และไม่ใช่อำนาจยุบสภาเพราะฝ่ายค้านก็ไม่พร้อมรัฐบาลก็ไม่พร้อมยังไงก็ต้องอยู่กันไปต่อ สามทฤษฎีว่าเอาแดงบวกน้ำเงินไว้ก่อนกลัวส้มมาก จนเกินไปก็เลยอยู่กันอย่างเงี้ย สิ่งเหล่านี้มันเลยเกิดในภาวะเชื่อมั่นว่า ประเทศเขาจะกุมสภาพกันอยู่อย่างนี้ต่อไปซึ่งผมกำลังบอกว่า คุณต้นกับผมวันนี้อีกสามสิบปีห้าสิบปีข้างหน้าไม่รู้เราอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเราปล่อยประเทศเราไปนะ เราตายไปแล้วเราก็ไม่เป็นสุขเฮ้ยมันมาได้ยังไงผมกำลังบอกว่าวันนี้วิกฤตแม้กระทั่งเศรษฐกิจทุจริตทุกหย่อมย่าเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งระดับชาติโกงกินกันกระทั่งนักการเมืองนักโกงเมือง บ่อนการพนันวันนี้ทุกอย่างพร้อมหมดแล้วที่จะ พังประเทศนี้ ถามว่าทำไมเขามั่นใจก็เพราะว่าคนไทยไม่กล้าไง คนไทยกลัวกลัวการเปลี่ยนแปลง แม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็กลัวการเปลี่ยนแปลง ถามว่าเราจะหยุดการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไร เราหยุดได้ด้วยครับได้เชิญคนไทยทั้งหมดไม่ว่าจะสีไหนก็ตามไม่ว่าจะคนรุ่นไหนเจนไหนก็ตามมาร่วมกันผมไม่เชื่อว่าคนไทยไม่รักชาติ แต่ผมเชื่อว่ามันมีคนไทยบางส่วนแอบหากินผลประโยชน์ไม่ว่าจะไปแอบหากินกับเขมรแอบหากินกับทุนต่างชาติทุนเทาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าคนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ยอม เราลุกขึ้นเนี่ยนะมันไม่ต่างอะไรกับเกาหลีใต้ เราไม่ต่างกับญี่ปุ่นเราไม่ต่างกับสิงคโปร์ที่เขาเปลี่ยนแล้ว ประเทศไทยเนี่ยมาอยู่จุดโมเมนตัมตรงเนี้ย นิดเดียวนะ ถ้าปล่อยอีกนิดนึงก็ล้มแบบตึกสตง ถ้าปล่อยให้สู้เหมือนคนดันรถขึ้นภูเขา ถ้าเราพร้อมใจกันลุกดันขึ้นไปรถก็ผ่านขึ้นภูเขาได้ จังหวะนี้เป็นหัวเรียวหัวต่อสำคัญ
คือตอนนี้คือจุดจุดจุดที่เรียกว่าถอยไม่ได้แล้ว
ใช่
คุณจะซ้ายหรือจะขวา
ครับ
ซ้ายตกเหวขวาไปสู่หนทางที่เจริญ
มันมาจุดที่เลยเป๊ะเลยทุกอย่างมันมาประดังประเดการศึกษาต่ำที่สุด จี พี ดี จี ดี พี growth ต่ำที่สุด ดัชนีทุจริตคอร์รัปชันต่ำที่สุด อันดับหนึ่งร้อยเจ็ดของโลกไปแล้ว จะทำบ่อนคาสิโนแบบสิงคโปร์ สิงคโปร์เขาอยู่อันดับสามของโลก <laughs> ญี่ปุ่นเขาอันดับยี่สิบเราเนี่ยมันโอ้โห
เราพูดอย่างนี้ได้ไหม
เข้าข่ายสีเทาแล้ว
คือจริงๆแล้วมันคือจุดเริ่มต้นจากความสามารถในฝ่ายบริหารต่ำที่สุด
ฝ่ายบริหารล้มเหลว นิติบัญญัติล้มเหลว สส ไม่มีฝ่ายค้านในสภาจริง
สสตอนนี้มีฝ่ายเดียวครับแปดแปดแปดฮะ
อ่านั่นแหละ <laughs> แล้วสทก็มีแบบแปดแล้วนะ
โอ้สทแปดแปดแปดสจแปดแปดแปดหมดเลย
อ่า อ่าแล้วก็ฝ่ายรอร่วมรัฐบาล สวก็เป็นหัวกันนะอยู่สังกัดพรรคซึ่งมันไม่ควรจะสังกัดพรรค องค์กรอิสระ ครึ่งหนึ่ง พังหมดแล้ว หน่วยราชการพังหมดแล้วเหลือแค่วันนี้แพทยสภาฟื้นความรู้สึกแล้วผมเชียร์แพทยสภาสู้จนถึงที่สุดนะ ศาลยุติธรรม ต้อง นำความยุติธรรมกลับคืนประเทศไทยนิติรัฐนิติธรรมเท่านั้นที่จะเปลี่ยนประเทศได้ที่เหลือเหลืออะไรอ่ะคุณต้น ภาคเศรษฐกิจ ของธุรกิจแข็งแรง ที่รอดมาได้เนี่ยเพราะภาคภาคอุตสาหกรรมภาคเศรษฐกิจนะแต่วันนี้คุณเจอสงครามการค้าสหรัฐจีนเนี่ยนะเดี๋ยว ทุกอย่างกระหน่ำเข้ามาเนี่ยภาคเศรษฐกิจอ่อนแอ ถ้าเราปล่อยอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะ ผมเนี่ยทำใจแล้วนะ บางทีต้องรอให้มันถล่มจนถึงที่สุดแล้วค่อยสร้างใหม่ จะเอาแบบนั้นไหม ถ้าเราเอาก็ยอมให้มันถล่ม
ต้องถล่มจนถึงที่สุดด้วย
เสียกรุงครั้งที่สาม
เสียกรุงครั้งที่สามแต่เสียกรุงครั้งแรกกับครั้งที่สองเราเสียให้คนต่างชาติ
ครับ
เสียกรุงครั้งที่สามเราอาจจะเสียให้นักการเมืองชาติเดียวกันหรือเปล่า
นักโกงเมืองอย่าไปเรียกเขานักการเมืองเลยผมพยายามแยกตัวเองเพราะผมไม่ได้ดีกว่าเขาผมผมเคยเป็นนักการเมือง ผมต้องเรียกว่านักโกงเมืองเพราะนักการเมืองที่ดีก็มี จุดเนี้ย วันเนี้ยเราไม่รู้หรอกว่าตึกมันจะถล่มไม่ถล่มประเทศไทยเหมือนตึกสตงนะแต่ถ้าเราสงสัยไว้ก่อนว่าเฮ้ย มีปัญหาเรื่องเหล็กมีปัญหาเรื่องอิฐเรื่องทรายเรื่องแบบเรื่องปล่องลิฟต์เรื่องวิศวกรถ้าเรารีบช่วยกันเข้าไปแก้ไข ปัญหานี้ซะก่อนตึกก็ไม่ถล่ม ตอนนี้มาอยู่ในจุดนี้ผมเชื่อว่าระยะเวลา ห่วงไม่กี่เดือนนี้ เราต้องตัดสินใจถ้าไม่ตัดสินใจ เราก็ถอยมานั่งดู
ฮะ
แล้วก็ต้องให้มันพังลงไปก่อนแล้วก็เริ่มสร้างใหม่
ครับ อยู่ที่มือของคุณผู้ชมแหละครับว่าตกลงเราจะปล่อยให้เรากลายเป็นประเทศที่ล้มเหลวพังทลาย จนถึงย่อยยับด้วยฝีมือของนักโกงเมืองแล้วจะสร้างใหม่หรือไม่วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง
ครับ
เจ เค เอ็น Top News สิบแปด แห่งนี้นะครับกับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณสมชายแสวงการลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี้คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละสามสิบบาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้าเก้าเก้า ครับ